อ่ะโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาถ่ายในโหมดในส่วนของ low light นะครับนะ โหมด low light ก็คือถ่ายกลางคืนเนาะถ่าย โฟร์ เค นะครับถ่ายได้แค่สามสิบเฟรมนะครับผม พอดีวันนี้เนี่ยก็ออกมาครับผม ให้ดูก่อนนะครับบรรยากาศก็คืองานอันนี้นาน อ่า ที่นครสวรรค์นะแล้วก็งานแข่งเรือนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปลองเดินดูเราจะใช้เจ้า DJI Osmo Pocket สาม ตัวนี้ครับถ่ายโหมด Low Light ครับกลางคืนคืนนี้ลองเดินดูบรรยากาศในงานนะอันนี้ภาพเนี่ยจากกล้องก็คือมือถือนะครับแล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราจะไปใช้อ่าตัวนี้อย่างเดียวเลยนะเจ้า DJI Osmo Pocket สาม ในคืนนี้กันนะครับไปเดินดูกันเนาะ อ่ะโอเคตอนนี้นะครับก็เวลาประมาณสองทุ่มกว่าๆเนาะมันก็คือมืดสนิทนะครับตอนนี้เดินผ่านก็เดินไปเดินไปทางศาลากลางจังหวัดนะครับนะด้านในเขาจะมีงานนะครับเดี๋ยวเราก็ลองเดินเดี๋ยวจะเก็บฟุตเทจช่วงนี้ไปนะก็ มีไฟตามทางอย่างนี้บ้างนะครับ นะเสียงที่ได้ก็คือผมพากอยู่ด้านหลังเนาะ มีรถวิ่งไปวิ่งมานะครับโอเคประมาณนี้ อ่ะโอเคครับตอนนี้ก็จะถึงนะถึงงานแล้วนะงานแข่งเรือนะครับ ที่นครสวรรค์นะสามถึงสิบสองพฤศจิกายนนะครับปีหกหกเนาะ อ่ะโอเค อ่ะบรรยากาศก็นี่ครับของซื้อของขายนะครับ อืมเสียงที่ได้ยินก็นั่นแหละ เสียงโดยรอบเลยนะ อันนี้ก็เป็นการเทสครั้งแรกนะครับผม โอเค ก็ไปดูบรรยากาศกันนะครับเดินดู นะแสงสีเสียงนะครับน่าจะมาพร้อมนะอืม ก็ดูในเรื่องของการกันสั่นไปด้วยนะอืม อ่า แล้วไปดู
เนี่ยรออยู่รถที่บอกผมไม่ไหว
โอเคได้ไหม
รักไม่ต้องซื้อ
โอเค
รอบนี้กลับไปได้ครับเราจะยกสูงกว่าเดิม ยกสูงยังไม่พอเพิ่มความแรงให้อีกหน่อย เอาใจคนไหนเมื่อกี้คนไหนบอกขอสูงๆหน่อย ยังไงคนสวยบอกขอสูงๆทำไมนั่งก้มหน้าเลย ไหวหรือเปล่า เอาอีกไหม คนไหนเอาอีกขอเสียงแบบน่ารักตะมุตะมิหน่อย เออ ตายแล้วตกใจหมดเลยแจกให้นิดนึง
ไปต่อนะครับหมายเลขต่อไปครับสองหลักสองตัวครับยี่สิบหก หมายเลขยี่สิบหกเบอร์ยี่สิบหกครับ เบอร์ยี่สิบหกครับหมายเลขยี่สิบหก หมายเลขต่อไปนะครับหลักเดียวตัวเดียวหมายเลขสาม หมายเลขสามเบอร์สามครับ เบอร์สามนะครับหมายเลขสาม หมายเลขต่อไปครับสองหลักสองตัวหมายเลขสามสิบ หมายเลขสามสิบเบอร์สามสิบครับเบอร์สามสิบครับหมายเลขสามสิบ หมายเลขนะครับจะต่อการวางแผนนะครับยี่สิบหมายเลขสี่ยี่สิบหกสามสิบถึงกำลังจะก็เดือนแล้ว